โอ้ยน้อ เมืองพะวอพะตานัน น้อ นครเขื่อนขันกาบแก้วบัวบานเอ้ยบัวบานเอ้ย ขอเชิญเลยพี่น้องมาเที่ยวท่อง เมืองหนองบัวเด้อละแฟน เอ้ย โอ้ยนอโอ้ยนอเอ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 ย โอ้ยนอนางนอนางมาฟังลำแพนให้หนูไก่แน่ มาฟังลำแพนให้หนูไก่แน่หนูไก่สิเว้าหนองบัวลำพู เชิญมวลหมู่ มวลหมู่ทั้งหลายมาเที่ยวเมืองหนองบัวหนองบัวลำพูนั้น ศาลสมเด็จ พระนเรศวร ทุกคนเชิดชูอยู่ที่ริมหนองบัว มองขึ้นฟ้าเห็นหมู่นกกระตั้ว บินกันไปทั่วเห็นเทือกเขาภูพาน อุทยานอุทยานแห่งชาติอุทยานแห่งชาติภูเก้าภูพานคำเด่นสกาวถ้ำเอราวัณ ตำบลโนนทันกาบปู่ขาวถ้ำกองเพน เชิญเนื้อเย็น มาเที่ยวเมืองหนองบัว เชิญเนื้อเย็นมาเที่ยวเมืองหนองบัวหนองบัวลำพูนั้นที่ท่องเที่ยวกะลาย เชิญน้องอ้ายมาหนองบัวลำพู เชิญน้องอ้ายมาหนองบัวลำพู เมืองหนองบัวลำพูบ้านหนูไก่เด้อทุกทาน บ้านหนูไก่ เด้อทุกทาน เฮ้อเออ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 เออเออ